ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นวันหยุด และเป็นวันที่จะบอกว่าใครซื้อทองคำตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมจนถึงวันนี้ ผลตอบแทนเกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์แต่วันนี้เป็นวันแรกเกิดขึ้นจนได้ครับ ในที่สุดเราตามกันมาตลอดนะครับว่าการลงทุนทองคำในปีนี้ถือว่าเป็นปีทองที่แท้ทรูเลยนะฮะใช้ภาษาวัยรุ่นนิดหนึ่งนะครับไม่ใช่ปีชง นี่คือปีทอง ปีมหาทอง ปีที่ซุปเปอร์ทองจริงๆสำหรับคนที่ตัดสินใจซื้อทองคำไปตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้นะครับผมตามมาตลอดนะครับว่าในที่สุดเนี่ยแล้วเราเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้ครับว่าและถามท่านผู้ชมด้วยว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านผู้ชมคิดว่าส่วนต่างราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันเนี้ยนะฮะหรือจนถึงสิ้นปีเนี่ยจะเกิน หมื่น บาทต่อบาททองคำไหมเคยถามไปแล้วใช่ไหมครับเคยทำไปแล้วใช่ไหมฮะแล้ววันนี้นี่คือเหตุผลที่ทำไมต้องจัดวันนี้ เพราะวันนี้เนี่ยนะครับถ้าเรานับจากราคาทองคำการปรับครั้งที่ เจ็ด ตอนบ่ายบ่ายโมงสิบเก้านาทีเนี่ยนะฮะ ทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนบ่ายโมงสิบเก้านาทีของวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยขึ้นไป หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท สิ่งแรกที่เกิดคือหนึ่งนี่เป็นวันแรกครับที่ส่วนต่างราคาทองคำลงทุนต้นปีจนถึงปัจจุบันเกิน หมื่น บาทต่อบาททองคำเป็นครั้งแรกสองมันเป็นครั้งประวัติศาสตร์แต่จะเปิดการซื้อขายทองคำมาเนี่ยนะฮะในแต่ละปีที่มีการบวกลบกบหนี้กันแล้วเนี่ยนะครับจะถึงระดับ หมื่น บาทขึ้นไปเพียงก่อนที่จะถึงสิ้นปีในแต่ละปีไม่เกิดขึ้นเลยนะฮะนี่คือสถิติที่สองสถิติที่สามคืออะไรทราบไหมฮะผลตอบแทนจากการลงทุนทองคำณขณะนี้เลยเกิน สามสิบซะด้วยซ้ำไปถึงประมาณ สามสิบจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห ใครซื้อตั้งแต่ต้นปียกมือขึ้นฮะ <laughs> อยากรู้จริงๆนะครับโอ้ใครเข้าตั้งแต่ต้นปีนี้ยกมือขึ้นเลยนะฮะท่านถือว่าเป็นคนที่โชคดีจริงๆสำหรับปีนี้นะครับทีนี้ถามว่าทำไมปีนี้เนี่ยนะฮะจนถึงวันนี้ ยี่สิบสาม ตุลาคมเนี่ยผลตอบแทนของการลงทุนทองคำแต่ต้นปีจนถึงวันนี้มันถึงได้เกิน หมื่น ขึ้นมาเคยบอกท่านผู้ชมไปแล้วเคยเอาข้อมูลมาบอกแล้วเคยร่วมวิเคราะห์กันแล้วใช่ไหมครับว่านาทีนี้ราคาทองคำอะไรก็หยุดไม่อยู่จริงๆครับเราจะเห็นราคาทองคำเนี่ยนะครับที่ปรับเพิ่มสูงขึ้นมาจนถึงนาทีนี้ถ้าเอาราคาปิดในเมื่อคืนนะครับขึ้นหกวันติดกันโดยเฉพาะ Gold Spot แล้วก็มาขึ้นด้วยกันถึงห้าวันติดต่อกันสำหรับ Gold Future ดังนั้นแล้วพอเปิดตลาดในวันนี้ของเอเชียไม่ว่าบ้านเราจะปิดก็จริงแต่สมาคมค้าทองคำเขาขายตามปกติเนี่ยนะฮะเราจะเห็นราคาทองคำในเอเชียเนี่ยพุ่งต่อครับและกลายเป็นสถิติสูงสุดของตลาดเอเชียขึ้นมาใหม่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญห้าสิบเซนต์นี่คือ Gold Spot ที่สิงคโปร์ ขึ้นมาแรงจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นแรงส่งอย่างเงี้ยประกอบกับเงินบาทเป็นงี้เป็นไงวันนี้ปรากฏว่าอ่อนค่าซะด้วยซ้ำไปครับเปิดตลาดเนี่ย สามสิบสามจุดหกสี่ ตอนนี้ สามสิบสามจุดหกเจ็ด เป็นเงินบาทในตลาดต่างประเทศเพราะวันนี้ตลาดในประเทศปิดทำการนะครับดังนั้น แรงส่งเงินบาทอ่อนแรงส่งของ Gold Spot ราคาส่งมอบทองคำทันทีที่สิงคโปร์เพิ่มสูงขึ้นในขณะเดียวกันปัจจัยที่ห้อมล้อมในการที่ตัดสินใจต้องเก็บทองอย่างเดียวแล้วสำหรับนาทีนี้ยังคงเป็นปัจจัยที่หนุนมาอย่างต่อเนื่องตลอดเวลานะครับจะพูดซ้ำก็ได้นะฮะหนึ่งความรุนแรงในในตะวันออกกลางสองวงจรขาลงของดอกเบี้ยระยะสั้นทั้งฝั่งยุโรปและอเมริกาแล้วก็แคนาดานะครับสาม การเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐซึ่งเหลือเวลาอีกประมาณ สอง สัปดาห์เศษๆนะครับไม่รู้ใครจะมาหมู่หรือจ่านะฮะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้คะแนนของโดนัลด์ทรัมป์ไล่กวดงวดเข้าไปและลดช่วงห่างกันระหว่างกัมลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์เข้ามาเหลือเพียงแค่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองในระยะเวลาอีกสองสัปดาห์ก่อนจะถึงวันเลือกตั้งเห็นไหมฮะนาทีนี้ทุกอย่างเนี่ยมันมาลดตุ้มเข้ามากันอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไปนะครับว่าจำได้ไหมวันที่เขาลงดอกเบี้ยครั้งแรกของอเมริกา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ และหลังจากนั้นถัดมาเนี่ยนะครับจะมีการประชุม หกถึงเจ็ด พฤศจิกายนและจะต่อส่งท้ายด้วยเดือนธันวาคมระยะเวลาช่วงนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าเราจะรู้ว่าดอกเบี้ยจะลงแน่แต่ปัจจัยแทรกซ้อนต่างๆระยะทางต่อไปนี้มันจะเพิ่มสูงขึ้นน้ำหนักตรงนี้เองนะครับก็เลยทำให้วันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าใครลงทุนทองคำตั้งแต่ต้นปีนี้จนถึงวันนี้คุณเก็บไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เต็มๆเนื้อๆซึ่งถือว่าเหลือเชื่อจริงๆนะครับดังนั้นแล้วนี่นะครับด้วยอาการแนวโน้มนี้จึงถามท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่ไงฮะว่าท่านผู้ชมคิดว่า ห้าหมื่น บาทได้เห็นสิ้นปีไหมนะครับ ห้าหมื่น บาทจะได้เห็นสิ้นปีนี้ไหมถ้าใครคิดว่าได้พิมพ์ได้นะฮะถ้าใครคิดว่าไม่ได้พิมพ์ไม่ได้แล้วส่งมาเลยนะครับเพราะฉะนั้นนาทีนี้พอพ้นหลักหมื่นไปแล้วหมายถึงผลตอบแทนแต่ต้นปีจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับยังจะไปต่อได้แค่ไหนนาทีนี้ก็พูดตรงๆเลยนะครับว่า ถ้าหากว่าแรงส่งยังไปอย่างนี้ได้ต่อเราอาจจะเห็นผลการตอบแทนของการลงทุนทองคำในสกุลเงินบาทนะฮะ สามสิบสองถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปได้หรือไม่เรื่องนี้น่าคิดเพราะขณะนี้ทองคำของตลาดโลกไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ในในสกุลดอลลาร์ของเรามาวันนี้ สามสิบจุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ครับไปแล้วเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับถ้าจะต่ออีกสักสองเดือนครึ่งๆเนี่ยนะฮะให้ขึ้นอีกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับสวยไม่สวยขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นวันประวัติศาสตร์จริงๆสำหรับ ยี่สิบสาม ตุลาคมส่วนต่างราคาทองคำตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันนี้ที่เราไลฟ์กันอยู่บ่าย สองสี่สิบแปด นาทีของวันหยุด ยี่สิบสาม ตุลาคมนั้นเกินหลัก หนึ่งหมื่น บาทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ